สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Bill Prapat ครับผม วันนี้พิเศษนิดนึงเนาะ วิ่งมาอยู่ที่ Central Embassy นะครับ กับร้านนี้เนาะ Refinement ครับ สำหรับร้าน Refinement นะครับก็ถือเป็น Another Quarter นะสำหรับ Gentleman Club แล้วกันนะครับ เพราะว่าที่นี่มีเสื้อผ้าและรองเท้าให้เลือกสรรมากมายนะ อย่างที่ผมยืนอยู่นี้คือแบรนด์โปรดของแจ็คเก็ตที่ผมมีนะครับนั่นคือ Ring Jacket เนาะที่นี่นอกจากมี Ring Jacket ที่มีถึง 3 โมเดลแล้วนะครับ ก็ยังเลือกผ้าที่ค่อนข้างเหมาะกับเมืองไทยนะครับ อย่างบอลลูนเนาะจริงๆบอลลูนถ้าเกิดไปที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะค่อนข้างหายากนิดนึงนอกเหนือจากนั้นแล้วยังมีแบบผ้าอย่าง VBC ที่อยู่แถวล่างนะครับซึ่งก็แล้วแต่แต่ละท่านครับว่าชอบสไตล์การแต่งตัวแบบไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ lapel ที่กว้างนะครับหรือว่า lapel ที่แคบนะครับแต่โมเดลที่คลาสสิกที่สุดของ Ring Jacket ก็ต้องยกให้เป็น 184 นะครับถ้าใครมาลอง 184 แล้วชอบก็ ที่นี่มีเหมือนกันนะครับ นอกเหนือจาก Ring Jacket นะครับยังมีแจ็คเก็ตของ Chad Pom ด้วยนะครับแล้วก็ BN Taylor นะครับซึ่งจริงๆทั้งคู่ครับก็เป็นเครือเดียวกันเนอะ Chad Pom กับ BN Taylor ก็มาทั้งคู่เลยครับส่วนกางเกงนะครับด้านล่างตรงนี้มีกางเกงของ Ring Jacket เหมือนกันครับผม นอกเหนือจาก Ring Jacket และ BN Taylor หรือ Chad Pom นะครับจริงๆที่นี่ based on รองเท้าซะส่วนใหญ่นะครับยกตัวอย่างเช่นฝั่งนี้เราก็จะมี Paraboot แล้วก็มี TLB นะครับ TLB เป็นแบรนด์จากประเทศสเปนนะถ้าเกิดใครยังไม่รู้จัก TLB แนะนำให้ไปดูช่องของ Signore Closet นะครับพี่เป้เนาะอันนั้นเขารีวิว TLB ไว้แล้วนะครับส่วน Paraboot นี่ก็เป็น Made in ฝรั่งเศสนะครับหรือฟรานซ์นะครับเป็นแนวแบบ work boot นะครับตัวที่ iconic มากๆก็เป็น Chambord ตัวนี้นะครับส่วนตัวที่ผมชอบจะเป็นตัวนี้เนาะ นอกจากนั้นแล้วนะครับยังมีแบรนด์อย่าง Berwick ที่ผลิตในสเปนเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็น Berwick รุ่นพิเศษครับที่ผลิตให้ Refinement เท่านั้นนะครับอันนี้เป็นแนวแบบ unlined เนาะ ลักษณะก็เห็นได้ชัดครับว่ามันนุ่มนิ่มแบบนี้เนาะมันจะยุบๆหน่อยนะครับซึ่งถือว่าเป็น ตัวที่ใส่สบายมากๆของ Berwick นะครับถ้าจะเอาให้เคลียร์ก็คือที่นี่มี Berwick อยู่2ลายนะครับก็ลายหนึ่งจะเป็นรองข้างในนะครับเป็นสีดำนะครับส่วนอีกลายหนึ่งจะเป็นรองข้างในเป็นสีเนื้อนะครับ รองลายสีดำเนี่ยก็จะเป็นแนวแบบ unlined นะครับส่วนรองแบบนี้ก็จะเป็นแนวแบบมี lining ข้างในนะครับชอบแบบไหนมีทั้งคู่ครับก็เป็น exclusively นะ มีอีกอันนึงครับเป็น Folio ครับ Folio ตัวนี้ก็จะเป็นของ Rutherford นะครับเป็นของอังกฤษเนาะจริงๆไอ้ลายพวกนี้ครับที่เห็นอยู่เนี่ยมันเป็นการเคลือบแว็กซ์นะครับอีที่ขาวๆตัวนี้นะ ซึ่งถ้าเกิดใช้ไปเรื่อยๆครับมันจะยิ่งมันขึ้นเรื่อยๆนะครับมี2ไซส์ครับมีไซส์ M แล้วก็ไซส์ L มีอันใหญ่กว่านี้นะครับใช้ไปเรื่อยๆหนังมันจะค่อนข้างมันขึ้นเรื่อยๆสวยขึ้นเรื่อยๆอีกตัวอย่างอันนี้ก็จะแบบค่อนข้างมันเงานะครับคือเห็นไหมครับว่าตัวที่มันเป็นเคลือบแว็กซ์มาเนี่ยมันจะค่อยๆหลุดไปเรื่อยๆตามกาลเวลาที่เราใช้นะ Rutherford ครับเป็นแบรนด์จากอังกฤษนะใครชอบ Folio ลองมาดูครับค่อนข้างดังมากๆแล้วคนญี่ปุ่นชอบใช้ อย่างที่บอกครับ Berwick ที่นี่มีทั้งแบบที่เป็น unlined แล้วก็แบบที่เป็นปกติเนาะจะมีรุ่นแบบคลาสสิกคลาสสิกอย่างที่เห็นกันอยู่ก็อย่างเช่นแบบ Belgian shoe อย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวที่มาใหม่ครับ ซึ่งผมชอบนะ ส่วนตัวจะเป็นแบบแนวเป็นโชเฟอร์นะครับ ที่อึ้งที่สุดคือที่นี่ครับมีแบรนด์อย่าง Edward Green ด้วยครับ ก็เป็น Edward Green ที่มีหลายโมเดลมากๆอย่างอันนี้เป็นแบบ Unlined Loafer นะครับ ที่เป็น penny อยู่ด้านหน้านะ แล้วก็รุ่น iconic อย่างตัวนี้ครับ Belgravia เนาะซึ่งถือเป็นรุ่นที่ผมชอบมากๆกับ Tassel Loafer เนอะผมเคยพูดถึง Tassel Loafer ไปแล้วรวมถึงประวัตินะครับ อย่าง Alden เนาะแต่ว่าดูดิทรงนี้มันสวยจริงๆอะ กับ Belgravia ของ Edward Green นะครับ นอกเหนือจากนั้นแล้วยังมีรุ่นคลาสสิกอย่าง Piccadilly หรือแม้กระทั่ง Dover ที่นี่ก็มีเหมือนกันนะครับ ก็สามารถมาหาได้ที่นี่เช่นเดียวกันครับผมดีจังเลย อีกแบรนด์แล้วกันเป็นแบรนด์มีชื่อว่า Joseph Cini and Son นะครับ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่อยู่มานานมากๆแล้ว แล้วก็น่าจะเก่าแก่กว่า Edward Green ด้วยซ้ำนะครับ ถือเป็นโรงงานที่อยู่มานานมากๆใน Northampton นะครับผม อยู่ที่นี่ด้วยเช่นเดียวกันครับ นอกจาก TLB ที่ขายเป็น Ready to Wear อยู่ข้างหน้านะครับ ยังมี TLB ตัวที่แบบตั้งโชว์ไว้สำหรับใครที่ต้องการตัดเป็นแบบ MTO ได้นะครับ ก็สามารถเลือกหนังแล้วก็เลือกสไตล์เล็กๆ น้อยๆได้นะครับ หนังเนี่ยสามารถดูตัวอย่างได้จากด้านหน้านะมันจะมีเล่มหนังอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นสไตล์ที่สามารถดูได้ครับไม่ว่าจะเป็นแบบ skin stitch เป็นหน้าตาแบบนี้ ทุก product ครับที่ซื้อในร้านครับไม่ว่าจะเป็นรองเท้าเสื้อผ้าแจ็คเก็ตหรือกระเป๋านะครับจะแถม shoe horn ครับ shoe horn หน้าตาแบบนี้ 1,250 บาท ให้ทุกคนนะครับ ถึงสิ้นปีนี้เท่านั้นนะครับ ใครสนใจก็อยากได้อะไรเล็กๆแบบนี้เนาะผมว่าพกพาง่ายนะครับ สำหรับใครก็ตามครับที่ชื่นชอบแนวคลาสสิก menswear เนาะที่นี่มีทุกอย่างที่คุณนึกออกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบเสื้อแจ็คเก็ตหรือรองเท้านะครับ จริงๆรองเท้าที่มีหลากหลายสไตล์มากเนาะถ้าให้ผมแนะนำก็ถ้าใครชอบรองเท้าที่แบบทรวดทรงองค์เอวเยอะหน่อยนะครับ มีสไตล์ที่แบบจัดจ้านนิดนึงก็ TLB เลยครับ เป็นแบรนด์ที่น่าสนใจมากๆนะครับ ส่วนใครที่ชอบแบบแนวคลาสสิกคลาสสิกอังกฤษแท้ๆหน่อยแบบ made in Northampton อะไรเงี้ยก็มีอยู่ 2 แบรนด์ครับ อย่างเช่น EG เนาะ Edward Green กับ Joseph Cini and Son นะครับ อันนั้นก็ดีเหมือนกัน หรือใครอยากได้เป็น everyday shoes ก็มี Berwick ครับ อันนี้ใส่ได้เรื่อยๆ แล้วก็ราคาเป็นมิตรกับ กับกระเป๋าตังค์มากๆนะ โดยเฉพาะที่นี่ครับเป็นเวอร์ชั่นพิเศษเนาะที่ทำเฉพาะกับ Refinement เท่านั้นนะครับ ส่วนอันสุดท้ายครับที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งก็คือรองเท้า Paraboot ครับ อันนี้ก็สำหรับใครที่ชอบ workwear นะครับ Paraboot ก็ถือเป็นอีกหนึ่ง item เนาะที่น่าสนใจมากๆ นอกเหนือจากนั้นยังมีนี่ครับแจ็คเก็ตแจ็คเก็ตของ Ring Jacket นะ Refinement ครับ ตั้งอยู่ที่ชั้น 2 ครับ Central Embassy นะ มาง่ายๆเลยครับ ไม่ว่าจะขับรถมาก็จอดที่นี่ได้เลย หรือว่าจะนั่ง BTS มาก็ได้นะครับ ลงชิดลมหรือเพลินจิตก็ได้นะ แล้วก็เดินเชื่อมกันมาได้เลยครับ วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปลอง Ring Jacket ก่อนนะ บ๊ายบายครับ